การชวนคนเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงอย่าง Vital Star ของ M Star Network เราควรเน้นการสร้างแรงบันดาลใจและความน่าเชื่อถือเป็นหลักครับ ขั้นตอนที่ 1 การสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์ เริ่มต้นจากการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน ก่อนที่จะนำเสนออะไรก็ตาม เราต้องเข้าใจความต้องการและความฝันของเขาเสียก่อนครับ ลองถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจชีวิตของเขา เช่น ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ หรือมีอะไรที่อยากทำแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำไหมครับ การที่เราสนใจในตัวเขาอย่างแท้จริง จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ และทำให้เขารู้สึกเปิดใจ สร้างเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าเพิ่งขายตรงๆ แต่ลองเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเราเอง หรือเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ เรื่องราวที่ดีจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้เขามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นครับ แสดงความจริงใจ การพูดด้วยความจริงใจ และไม่มีวาระซ่อนเร้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ถ้าเราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์และธุรกิจนี้จริง ๆ ความรู้สึกนั้นจะส่งไปถึงผู้ฟังได้อย่างแน่นอนครับ ขั้นตอนที่ 2 การนำเสนอคุณค่าของผลิตภัณฑ์และธุรกิจ เน้นคุณค่าของผลิตภัณฑ์ Vital Star อธิบายถึงประโยชน์ของ Vital Star โดยเน้นไปที่คุณภาพที่แตกต่าง และผลลัพธ์ที่ผู้ใช้ได้รับจริง ๆ อาจจะเล่าถึงเรื่องราวของคนที่สุขภาพดีขึ้น หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้เขามองเห็นว่า ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เป็นแค่สินค้า แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นครับ อธิบายโมเดลธุรกิจ M-Star Network ชี้ให้เห็นถึงโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เหมือนใครของ M-Star Network โดยเน้นว่านี่ไม่ใช่แค่การขายของ แต่เป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค อธิบายให้เขาเห็นภาพว่าทุกคนสามารถเป็นทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนครับ เน้นอิสระและความยืดหยุ่น ผู้คนในยุคนี้มองหาอิสระในการทำงานและอิสระทางการเงิน เราต้องชี้ให้เห็นว่าธุรกิจนี้ให้โอกาสนั้นได้อย่างไร เช่น สามารถทำงานได้ที่ไหนก็ได้ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น หรือสามารถสร้างรายได้เสริมโดยไม่กระทบกับงานประจำ ขั้นตอนที่ 3 การกระตุ้นให้ลงมือทำ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้การสนับสนุน บอกเขารู้จักว่าเขาไม่ได้เดินคนเดียว แต่จะมีเราคอยให้คำแนะนำและให้การสนับสนุนตลอดเส้นทางครับ ให้เขามั่นใจว่าธุรกิจนี้มีระบบการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองที่แข็งแกร่ง สร้างความเร่งด่วนที่เหมาะสม ลองนำเสนอโปรโมชั่นหรือโอกาสพิเศษในช่วงเวลาจำกัด เพื่อกระตุ้นให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่ต้องระวังไม่ให้ดูเป็นการเร่งรัดจนเกินไปครับ ปิดท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลัง หลังจากนำเสนอทั้งหมดแล้ว ให้ปิดท้ายด้วยคำถามที่เปิดกว้าง และกระตุ้นให้ข้อคิดเช่น จากการพูดคุยในวันนี้มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจเป็นพิเศษไหมครับ หรือถ้ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น คุณพร้อมที่จะลองทำไปกับเราไหม การพูดสร้างแรงจูงใจที่ดี ไม่ใช่แค่พูดให้เก่ง แต่คือการพูดจากใจที่ต้องการเห็นคนอื่น มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
Business Intelligence Group
สร้างธุรกิจด้วยใจสร้างผู้นำด้วยการเรียนรู้